สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอโปรเสริมเน็ต ais วัน ทู Call เป็นแพ็คเสริม ห้าจี แบบรายครั้ง ใช้งานได้ สามสิบ วัน ความเร็วเต็มสปีดใช้ได้ สามจุดห้า จิกะไบต์ เป็นโปรเสริมเน็ต ais แบบเติมเงิน รายเดือนใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ค่าบริการอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า บาท ถ้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท สามสิบสาม สตางค์นะครับ กดสมัครที่ดอกจัน เจ็ด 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 ดอกจัน เจ็ดห้าเจ็ดหก ดอกจัน สามเก้าสองศูนย์ห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ โปรเน็ต ais ห้าจี ความเร็ว สามจุดห้า จิกะไบต์ ใช้งานได้ตามปริมาณนะครับ วันนี้ขอนำเสนอโปรเสริมเน็ต ais วัน ทู Call ห้าจี แบบรายเดือนก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ